<coughs> นี่เป็นด่านของคลองปลุงใช่ไหม
เลี้ยวใช่ไหม
จอดไว้ถามนิดนึงครับก็ แวะถามนิดนึงแวะถามนิดนึง
เหยียบหนุ่ม จอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปจอด
ก็เป็นด่านของคลองปลุงนะฮะ โดนใบสั่งใช่ไหมครับพี่
มาดูเลยครับผ้าม่าน อะไรนักหนาผ้าม่าน
ฮะ
ผ้าม่านดัง
สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ ท่านเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
สอบถามนิดนึงครับผู้กอง
ครับ
ตอนนี้เราเปรียบเทียบปรับกันตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้ครับ
ฮะ คืออยากรู้ ว่าจริงๆ ประชาชนเขาตามกฎหมายที่แก้ไขฉบับที่2เนี่ยเขาว่าประชาชนไปปรับที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ครับ
ได้ครับพี่ครับ
<coughs> แล้วทีนี้ตอนนี้ตรวจอะไรบ้างครับ ที่โรงพักท่านเนี่ยที่ด่านของท่านเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็ตรวจพรบจราจรทั่วไปครับจราจรขนส่งเนาะพรบ ขนส่ง รถยนต์ ครับ
แล้วทีนี้ข้างหลังเห็นน้องผู้ชายเดินออกมานี่มีตรวจสารเสพติดด้วยใช่ไหม
ก็มีครับ
ก็มี
มี
<coughs> แล้วทีนี้
อันนี้น้องผู้ชายเขาไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ
แต่ถามว่าวันนี้เราได้ตรวจสารเสพติดตรวจเยี่ยวอะไรด้วยใช่ไหม
ยังไม่มีครับ
เหรอแต่ก็สามารถที่จะ
ผมสามารถตรวจได้ครับพี่
ตรวจได้แล้วทีนี้ทางผู้กองใช้
ครับ
อำนาจตามกฎหมายมาตราไหนอย่างไรที่ชาวบ้านเขา ต้องการทราบก็คือที่เขาร้องมาเนี่ยว่าอุปกรณ์การตรวจของตำรวจเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุข นะครับ
อุปกรณ์ตัวไหนครับพี่อุปกรณ์
ก็อย่างเช่นอุปกรณ์การรองรับปัสสาวะของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะมันเป็นถ้วยกรอบ อะไรพันอย่างเงี้ย
มันจะไม่ตรงยังไงครับพี่
มันไม่ตรงตรงที่ว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาให้เป็นขวดพลาสติกปากกว้างและเป็นขวดแก้วที่มีแถบผนึก นะฮะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเขาได้ไอ้นี่
ครับ
ทางนี้เตรียมเอกสารอะไรมาอธิบายได้นะ
ไม่เกี่ยวกับพี่ครับพี่ อ๋อไม่เกี่ยวกับพี่
เชิญครับ มีใบเสร็จไหมขอดูใบเสร็จหน่อยได้ไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเอ้าแล้วตำรวจเขาเรียกเรามาทำอะไรอ่ะ ฮะ เหรอ ค่าอะไรน้อง
ผมไปต่อใบขับขี่ครับใบขับขี่ผมขาดแล้วก็เนี่ยขนส่งให้ใช้ใบนี้ได้
ครับ
รอผลแจ้งประวัติครับ
เซ็นก็เซ็นอย่างเงี้ย
ท่านผู้กองครับ อันนี้ตอบข้อสงสัยเขาหน่อยว่าทำไมถึง
แต่นี่มัน เขามีเอกสารทางราชการสื่อจริงๆแล้ว
ไม่
หน่วยงานราชการเนี่ยมันไม่ได้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะ
เดี๋ยวขอคำชี้แจงหน่อยครับอะไร
ผมอธิบายให้พี่เขาเรียบร้อยหมดแล้ว
ไม่เขาสงสัยผมขอ อธิบายอีกทีผมจะได้เนี่ยทำไมถึงจับเขาเขาบอกเขาไปต่อแล้วทำไมถึงใช้ตรงนี้ไม่ได้
เรื่องอะไร
ในเมื่อขนส่งเขาบอกว่า
พี่ ขนส่งบอกเหรอ
ครับ
ขนส่งบอกที่ไหน
ไม่อันนี้ผมไม่รู้ไงน้องเขาบอกอย่างนั้นทีนี้อยากรู้
เออก็พี่ฟังพี่ฟังผมอธิบายก่อนสิ
อธิบายเชิญ
นะ
อธิบายเลยครับ
น้องเขาขับรถอะไรมาพี่รู้ป่ะ
ผมไม่ทราบ
เออขับรถหกล้อซึ่งเป็นป้ายขนส่ง ซึ่งใบอนุญาตขับขี่ขาดเป็นเดือนกว่าแล้ว
แล้วอันนี้ใบต่อไหมหรือยัง
เขากำลังดำเนินการอยู่ไง
ก็สอบประวัติยังไม่ผ่านไงครับพี่
ก็สอบประวัติยังไม่ผ่านแต่เขาไปต่อแล้วเขาไปต่อแล้วแต่มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐคือกรมการขนส่งยังไม่พร้อมเนื่องจากโควิดแทนที่จะยกเลิกแล้วประชาชนเขาต่อวันเดียวจบแต่นี่เขาไปตรวจสอบประวัติอันนั้นมันเป็นเรื่องหน่วยงานของราชการ
เขานัดรับไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ พี่ฟังนะพี่ฟัง
คือตำรวจจะเอาเป๊ะเลยอย่างเงี้ย
ก่อนพี่ฟังผมก่อน
ครับ
การที่ต่อใบอนุญาตขับขี่พรบขนส่งเนี่ยเขาต่อได้ก่อน6 เดือน
ครับ
ไม่ใช่ว่าให้มันขาดก่อนถึงไปจะต่อ
ให้มันหมดแล้วค่อยต่ออะไรเงี้ย
ยังไงก็ไม่ทันครับพี่ลูกพี่
อืม
ถ้าต่อพี่ต่อก่อนนะเดี๋ยวฟังอธิบายผมฟังยังไม่จบ
โอเค
ถ้าพี่ขาดวันที่1 มกรา
อืม อืม
พี่สามารถต่อได้ตั้งแต่วันที่
ต่อก่อนได้เอาง่ายๆ
ต่อก่อนได้6 เดือน
แต่ทีนี้เขาต่อถ้าหมดแล้วเขาไป
อืม
จนจะไม่หมดหรอกยังไงก็ไม่ทัน
ต่อได้ไหม ไม่ใช่ถ้าเขาไปต่อหลังจากที่มันหมดเนี่ยไปต่อได้ไหม
ต่อได้แต่ว่า
ต่อได้ไหมแล้วถ้าเกิดเขามีใบนัดรับ
ขนส่งยังไม่อนุญาตให้ขับรถไงพี่
ใช่ไง แน่ใจนะ
แน่ใจ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เดี๋ยวพี่เอาตรงไหนมาอ้างว่าเขาไม่สามารถขับรถได้ถ้ายังไม่อนุญาต
ก็ขนส่งยังไม่อนุญาตออกไปขับขี่ให้เขาไงพี่
อืมอืมอืม
ฮะ
เขานัดรับเนี่ยอันนี้ใบนัดรับเนี่ยขนส่งเขาใช้ใบนี้แทน
อันนี้ เดี๋ยว
ในการ
เดี๋ยวพี่น้อง
ผู้กองเดี๋ยวเอาน้องขออนุญาตชาวบ้านไหมที่ถ่าย
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตใครอ่ะ
ขออนุญาตพี่นี่แหละ
ใครอนุญาตให้อ่ะ
ผมถ่ายเพื่อ
เพื่ออะไรเราเป็นข้าราชการเราไม่มีคือเราอย่าไปใช้กิริยาอย่างนั้นเดี๋ยวมาถ่ายประชาชนกลับ
ก็ถ่ายเฉยพี่ผมถ่ายเฉยผมไม่ได้ไปทำอะไร
มัน ถ่ายเฉยๆไม่ได้ครับถ้าไม่
เอาพี่มา
ได้อนุญาต
เพื่อจุดประสงค์อะไรพี่คุยเลย
ก็นี่ไงก็ถามแต่ทีนี้ว่าลูกน้องท่านเนี่ยมา
ไม่ผมไม่ได้ถ่ายผมถ่ายผมเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ถ่ายรูปพวกผมอ่ะ ไม่ใช่ก็คืออย่างนี้ ถ้าการที่จะถ่ายประชาชนต้องได้รับอนุญาตจากประชาชนก่อน แล้วทีนี้เราเป็นข้าราชการคือประชาชนทำอะไรปุ๊บน้องต้องเอาคืนเลยหรือไงล่ะ
ผมไม่ได้เอาคืนครับผมก็ต้องถ่ายเป็นหลักฐานสิครับพี่ครับ
ผมไม่ได้เอาคืนพี่ คือ
ไม่ใช่แล้วถ้าสมมติว่าผมไม่อนุญาตให้คุณถ่ายแล้วคุณถ่ายผมไปอ่ะ
ผมไม่ได้ไปลงโซเชียลนะครับ
ไม่ได้ลงไม่ได้เกี่ยวกับลงหรือไม่ลงแต่คุณถ่ายผมไม่ได้ยังไม่ได้อนุญาตคุณ
ไม่แล้วพี่ก็ถ่ายน้องน้องเขาก็อนุญาตด้วย
ไม่ใช่เราแต่งตัวเป็นข้าราชการมันต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้
ใช่ผมก็ให้พี่ตรวจสอบไง
ก็นี่ไงก็กำลังถามอยู่แล้วอยู่ๆปุ๊บน้องมาถ่ายรูป
ตรวจสอบพี่ ไม่ได้เหรอพี่
อ้าวเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาอ้าว
เนี่ยคืออะไร
ใครมาสัมภาษณ์ผมรูปร่างหน้าตาเป็นไงผมก็จำไม่ได้ผมก็ต้องให้น้องผมบันทึกไว้
อ๋ออันนี้เป็นคำสั่งผู้กองนะ
ครับ
ก็เอาให้มันชัดๆว่าผู้กองเป็นคนสั่ง
ผมสั่งเองครับ
ไม่มีคือเอาง่ายๆว่าไม่มีสิทธิ์ถ่ายพวกผมแต่พวกผมมีสิทธิ์หัวเราะอะไรครับ
เอ้าทำผิดอะไรครับ
ไม่ใช่หัวเราะอะไร
ไม่เราผิดเรื่องอะไร
ผิดอีกเหรอพี่
ไม่ใช่แล้วหัวเราะเนี่ยมันออกแนวเยาะเย้ยอ่ะ
ผมไม่ได้
ใช่ไหม
ผมไม่ได้เยอะ
เอาง่ายๆผู้กองเดี๋ยวผมถามเรื่องที่จริงเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องจัดมาหาจัดอุปกรณ์การ ปฏิบัติหน้าที่ให้กับน้องๆตำรวจเขา
ครับพี่
ไอ้ที่วิทยุสื่อสารที่พกกันอยู่เนี่ย มันเป็นวิทยุสมัครเล่นใช่ไหม
ไม่สมัครเล่นแล้วครับของจริงนะครับ
ของจริงไม่ใช่ แล้วระเบียบที่เขาวางเอาไว้ว่า วิทยุที่เขาให้หน่วยงานราชการใช้เนี่ยมันไม่ใช่รุ่นนี้อ่ะผู้กอง
มันไม่มีเพียงพอพี่
มันไม่มีคือมีไม่เพียงพอ
ใช่
แล้วทีนี้มันเป็นความรับผิดชอบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าเป็นของใครครับ
ถ้าผมรอสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็ไม่ต้องทำงานนะพี่
ก็แล้วถามผมถามว่าในฐานะ
ผมเอง
ไม่ใช่
จัดหาได้นะ
คือในฐานะที่ผู้กองเป็นหัวหน้าที่ควบคุม
ครับพี่
แล้วเห็นลูกน้องปฏิบัติหรือทำผิดกฎหมายซึ่งวิทยุสื่อสารเนี่ย นะมันต้องโทษมันขนาดไหนผู้กองก็ควรจะทราบ
มันผิดขนาดไหนเอาพี่ก็
ไม่ใช่คือระดับที่เราไอ้นี่ทำครับ
มันมีฎีกาที่พี่เคยไป ฟ้องร้องแล้วใช่ไหม
ฎีกาคืออะไร
คือคำตัดสินของศาลมาแล้วใช่ไหมว่าผิดไม่
ที่ไหนยังไม่ได้ขึ้นศาลเลยเรื่องวิทยุเนี่ย
พี่เคยฟ้องใครมั่งเหรอ
ไม่ใช่คือผมพอผมแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยตำรวจทุกนายที่มีและใช้และทำคุณเอาวิทยุสมัครเล่นเนี่ย มาทำเป็น มาจูนขึ้นกับราชการเนี่ย จริงมันทำไม่ได้แต่ถ้าผู้ที่มีและใช้เนี่ยยอมชำระค่าปรับโทษอย่างอื่นถือว่าคดีอาญามันจบลงก็เท่านั้น
ใช่
แต่สิ่งที่ ผู้กองไปปล่อยให้ลูกน้องทำผิดกฎหมายอาญา ได้ไหม แสดงว่าผู้กองนี่ใหญ่กว่ากฎหมายดิอย่างนั้นก็ สั่งลูกน้องให้บอกว่าให้มันต้องทำหน้าที่แล้วให้ลูกน้องถือของที่ผิดกฎหมายมาออกปฏิบัติเพื่อที่จะจับประชาชนที่ทำผิดกฎหมายอย่างนี้ให้ได้ไหม ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการ ได้ไหม ทำได้ไหมโอ้ท่านพยักหน้านี่แสดงว่าท่านอยู่เหนือ กฎหมายใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย
เอาแล้วทีนี้ถ้าผมทักท้วงอย่างเงี้ยอย่างน้องเนี่ยเอาวิทยุเครื่องนี้ ผมมองว่า มันไม่ถูกต้อง ตอนนี้รุ่นและยี่ห้อ นะที่เขากำหนดให้ทางหน่วยงานราชการใช้ แล้วท่านปล่อยให้ลูกน้อง ทำผิดกฎหมายอาญาซึ่งประชาชนอย่างผมเนี่ย ถ้าร้องขอให้ยึดวิทยุเหล่านี้ คือทำหน้าที่ยึดแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนท่านทำได้หรือไม่
อ๋อพี่ก็ต้องไปแจ้งความที่โรงพักเนาะไปแจ้งพนักงานสอบสวน
ไม่ใช่เอาว่าตอนนี้ผมเจอข้าราชการตำรวจที่มีอำนาจจับ ได้ทั่วราชอาณาจักรนะฮะ ร้อยตำรวจเอกวิเชียร
ครับ
นะฮะวิชัยวงศ์ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ผมกำลังแจ้งกับท่านให้ดำเนินคดี ยึดวิทยุที่น้องๆเขาพก ท่านไม่ทำ แสดงว่าท่านก็ ละเว้นหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ละเว้น
เอาแล้วไม่แล้วทีนี้ถ้าสมมติมันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วท่านไม่เนี่ย
คือผมใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ผมไม่ได้รับ
มันก็ไม่เกี่ยวใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ยิ่งเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายด้วยนะครับเราต้องให้ผู้ใดบังคับบัญชาทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
กระทำความผิดอะไรเลย
ใช่ไหม เอาว่าไง อันนี้ผมรอให้ท่านตอบว่าท่านจะยึดไหม เพราะวิทยุทุกเครื่องเนี่ยผมเห็น ผมทราบดีแหละว่ามันยังไม่พอเบิกใช้ แต่ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปล่อยให้ลูกน้องมาทำผิดกฎหมายอย่างเงี้ย <coughs> เอายังไงครับผู้กองโอ้ท่านอำนาจท่านเต็มนะตอนเนี้ยจะจับใครก็ได้ตอนเนี้ย ท่านละเมิดกฎหมายอาญา
ผมไม่ได้จะจับใครก็ได้ผมจะจับเฉพาะคนที่กระทำความผิดอย่างเดียว
ก็นี่ไงก็ผมแจ้งวิทยุสื่อสารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปแจ้งที่โรงพักไม่ได้จะแจ้งแล้ว
เอาอันนี้ผมร้องขอให้ตำรวจผมเจอตำรวจที่ป้อมนี้
ผมอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ก็อยู่ตรงนี้ท่านก็ต้องดำเนินการยึดวิทยุ แต่ท่านไม่ทำอ่ะ ท่านมั่นใจว่าท่านไม่ทำอ่ะ นะครับ อันนี้เป็นหน่วยบริการจราจรคลองขลุงนะฮะจังหวัดกำแพงเพชร นะ เดี๋ยวไปดูหน้าป้ายครับหน้าด่านก็นิดหนึ่งเพราะว่าวิ่งรถมาแล้วมันสะดุดนะฮะเพราะ สามช่องจราจรท่านปิดเหลือช่องเดียว นะครับเมื่อกี้นี่รถติดมากนะครับรถติดมาก เพราะว่ามันเดินทางไม่สะดวกอะครับเนาะ อันนี้ถือว่าเราร้องขอแล้วนะฮะร้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะฮะ ยึดวิทยุสื่อสารที่น้องๆเขาพกกันนะครับที่ไม่ เป็นวิทยุที่ไม่อยู่ใน ที่ ระเบียบหรือกฎหมายที่เขาบัญญัติให้หน่วยงานราชการใช้วิทยุรุ่นไหนอย่างไร นะครับ ทางหัวหน้าพรรคกำลังคุยเรื่อง การอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเนื่องจากว่าตอนนี้เอาใบขับขี่ นะครับ การต่อใบขับขี่นี่ยากมากนะฮะยากมากเพราะว่า เขาให้อบรมหรือให้สอบทางออนไลน์ นะครับบางคนในคนขับรถก็ ยังกดเข้าไม่ถูกนะครับพอยังกดเข้าไม่ถูกก็เลย การสอบการต่อใบอนุญาตขับขี่ก็ค่อนข้างช้า นะครับเป็นแผงเหล็กนะฮะ นะถนนมี3ช่องจราจรแล้วท่านไปยึด ปิด เหลือช่องเดินรถช่องเดียว นะครับ รถที่มา ป้ายนู่นน่ะไปติดไว้ว่า200 เมตรถึง จุดตรวจนะครับ นะฮะถึงจุดตรวจบีบเหลือช่องเดียวครับ บีบเหลือช่องเดียว นะฮะอันนี้ก็คือมันเหมือนกับเป็นการเลือกปฏิบัตินะฮะเราบอกว่าให้ยึดวิทยุ นะ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะ กลับกลายเป็น เหมือนกับว่าพวกเดียวกันแล้วท่านเฉย นะท่านนิ่งเฉยอ่ะ ของขลุงค่ะ ของขลุง จังหวัดกำแพงเพชรใช่ไหม ก็มีการ เขาเรียกว่าจะปรับหรือไม่ปรับเราไม่รู้ ปรับหรือไม่ปรับเราไม่รู้ ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะเรากอง เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำนะหน่อย
ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาครับได้
นะ แต่ผมร้องขอให้ร้อยตำรวจเอกทั้งสองท่านยึดวิทยุท่านไม่ทำ เนาะ
พี่เสียหายยังไงอะพี่รับความ
ไม่ต้องถามหาความเสียหายเมื่อพบผู้กระทำ
พี่ได้รับความเดือดร้อนยังไง
คือเอาง่ายว่าเมื่อมีประชาชนมาร้องขอผมเนี่ยพบผู้กระทำความผิด
พี่รู้ได้ไงว่าเขาผิดพี่ตรวจสอบแล้ว
ฮะ
พี่ตรวจสอบแล้วเหรอพี่รู้ว่าเขา
ไม่ต้องตรวจสอบครับคือผมสงสัยเสร็จแล้วท่านก็ต้องเมื่อผมสงสัยปุ๊บท่านก็ต้องดำเนินการ
อันนี้คือพี่มาสัมภาษณ์หรือมาทำอะไรพวกผมครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อธนพัฒน์ครับ
พี่ธนพัฒน์ใช่ไหมครับครับพี่มารถคันไหนครับคันที่จอดอยู่ข้างล่างนี้หรือว่าไงครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมจะขอตรวจสอบแบบบัตรประชาชนพี่ได้ไหมครับ
ตรวจสอบบัตรประชาชนเพื่อ
ครับ ก็ผมอยากรู้ชื่อพี่ว่าพี่บ้านเลขที่อยู่ไหนอะไรยังไงจะได้รู้ความรับ
เอาตรวจได้ครับร้อยตำรวจเอกตรวจได้
ผมขออนุญาตนะครับ
นะครับแต่ทีนี้ ผมไม่อนุญาตให้ถ่ายนะ
ผมไม่ได้ถ่ายครับพี่มีกล้องพี่เดี๋ยวผมเอาให้กล้อง
ได้
พี่ดูได้เลยนะครับ
มันมีเหตุสงสัยยังไงถึงอยากตรวจสอบบัตรประชาชนผม
ผมไม่รู้จักพี่มาก่อนพอผมไม่รู้จักพี่มาก่อนเนี่ยเราไม่รู้จักกันพี่อยู่ๆมาถ่ายมา
ไม่ใช่ ผม ถ่ายแล้วยัง
ทำข่าวไปอะไรมันจะเสียหายผมก็จะได้ตามพี่ถูก
มันจะเสียหายยังไงอ่ะ
ผมก็ไม่ทราบอะครับว่ามันจะเสีย
ถ้าเราโปร่งใสแล้วตรวจสอบได้ผมว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายหรอก
อนาคต มันผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ผมอยากทราบว่าพี่บ้านอยู่ไหนอะไรยังไงแค่นั้นเองนะครับพี่เนาะ ครับ
เหตุผลแค่นี้เองจะดูบัตรประชาชนชาวบ้านอ่ะ
พี่
เหตุผลแค่นี้เอง
ผม
มันเพียงพอไหมกับการที่ใครมาปุ๊บก็ต้องใครมา
เอ้า
ถามอะไรก็ต้องขอดูบัตรประชาชน
เอางี้ครับพี่คนไม่รู้จักกันไม่รู้จักกัน มันหลอกกันได้หมดว่ายังไง หลักฐานทางราชการออกให้อยากทราบแค่นั้นแหละ
แล้วทีนี้จริงๆเนี่ยอย่างร้อยตำรวจเอก
ครับผม
จักรพงษ์ใช่ไหม
ครับผม
อันเนี้ย ผู้กองเนี่ย
ครับ
ติดบัตรห้อยอย่างนี้อันนี้ชัดเจนและลูกน้องท่านได้ติดไหม
ติดทุกคนครับ
ไหนไหนเมื่อกี้นี่เอาเสื้อกั๊กบังไว้เนี่ยไหนน้องคนนี้อยู่ไหน
นะครับคนนั้นก็ติดครับ
ไม่เอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้บัตรอยู่ไหน บัตรอยู่ไหน ไหนบัตร
คนนี้อาจจะบัตรอาจจะอยู่ในรถ
ไม่ใช่อาจจะที่ต้องทำคือต้องเอาตามระเบียบการแต่งกายของข้าราชการ
ครับ
ต้องชัดเจน
ครับ
เอาพอลูกน้องบอกว่าบัตรอยู่ในรถท่านก็ คือท่านรักลูกน้องมากไปเปล่าเอาบัตรประชาชน
ผมให้เขาไปเอามาแล้วนี่
เอาไปนี่ไงก็ คือเมื่อชาวบ้านเขาถามท่านถึงสั่งให้เขาเอามาติด
ครับ
แล้วความผิดมันสำเร็จหรือยังอ่ะถ้าพูดถึงว่าตามกฎหมายอ่ะ
ก็คือมันสามารถไปเอามาได้โดยทันที
โดยทันที
ก็
ไปได้นะผู้กองไปได้อะ
ผมไปได้
เอาแล้วทีนี้เอาทุกคนผมอยากเห็นห้อยบัตรเหมือนที่ผู้กองสองท่านเนี่ยเอาอยู่ไหน เอาเราไปถ่ายแล้วไอ้นี่
กล้องพี่ไง
ไม่ใช่ คุณกำลังประจานผมออกสื่อออนไลน์ ผู้กองบอกขอดูผมให้ผู้กองดูคนเดียวแล้วอยู่ๆมายกใส่หน้ากล้องผมได้ไง
ก็จะได้รู้ไง
มันจะได้รู้ได้ยังไงผมให้ตำรวจดูผมไม่ได้ให้ชาวบ้านดู
เอ้า
แล้วคิดได้ยังไงวะนี่ร้อยตำรวจเอกเนี่ย
กล้องก็กล้องพี่เนี่ย
กล้องก็กล้องผมตอนนี้ผมกำลัง ถ่ายอยู่
กล้องก็กล้องพี่ผมขอตรวจ
ตรวจสอบคือผมให้ตำรวจตรวจสอบ ไม่ใช่ให้คุณมายกบัตรประชาชนผมใส่กล้อง
อันนี้กล้องพี่หรือเปล่า
กล้องผม
ก็สมบัติพี่
ก็สมบัติผมแต่ผมกำลังถ่ายทอดสด
ถ่ายอยู่ในเครื่องพี่
แล้วมันอยู่เครื่องพี่อยู่ในเครื่องผมแล้วชาวบ้านเห็นไหม
เอ้า
แล้วชาวบ้านมีสิทธิ์ตรวจสอบบัตรประชาชนผมไหม
ก็พี่ถ่ายทอดยังไง
ก็ถ่ายทอดแต่คุณไม่มีสิทธิ์มายกบัตรประชาชนผมให้กล้อง
ผมปิดเลข13หลักมันไม่ชัดหรอกครับ
เอาแล้วจะมาชัดไม่ชัดแต่คุณไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้น
คุณอยู่บ้านเลขที่ 15/109 เห็นเนาะอยู่หมู่อะไรครับพี่
ก็หมู่อะไรอ่ะ
หมู่
ให้ตรวจสอบแต่ไม่ใช่ว่าให้มาอ่านออกอากาศ
เอ้า ผมจะอ่านให้พี่ว่ามัน
จะอ่านทำผีอะไรแล้วผู้กองนี่มาพูดอย่างนี้ไม่ถูก
ผมจะอ่านว่ามันใช่ไหม
อ่านทำไมล่ะเขาอ่านออกอากาศผมให้ผู้กองตรวจสอบ
ตรวจสอบผม
ตรวจสอบไม่มีสิทธิ์มาอ่านออกอากาศผมยังไม่ใช่ผู้ต้องหา
ไม่ใช่พี่ก็ตะแบงมาอย่างนี้
ไม่ใช่ตะแบงคุณดูได้เพราะคุณเป็นตำรวจแล้วคุณมาอ่านออกอากาศทำไม
ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้
คุณจะอ่านทำไมเอาไงเอาไง
ถามว่าผมอ่านอย่างนี้มันชัดไหมมันถูกไหมมันบ้านเลขที่ที่อย่างนี้
แล้วคุณอ่านแล้วอยู่ในใจได้ไหมคุณเรียนอะไรมา
อ่านอยู่ในใจได้ไงอันนั้น อ่านท่องจำแล้ว
คุณกำลังจะหาเรื่องประจานผมใช่ไหม
ประจานผมไม่เคยประจานใครผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับผม
ทำนี่เพราะตะกี้คุณยกบัตรประชาชนใส่ออนไลน์ใส่กล้องออนไลน์
ผมไม่ได้ยกแต่กล้องผมยกให้พี่ว่าของพี่หรือเปล่าเนี่ยผมยกว่าของพี่ใช่ไหม
นี่ถ้ายกมันต้องหันกล้องหนี
เอ้า
จะดูอะไรอีกจะดูอะไรอีก สิ่งที่คุณทำนี่คุณละเมิดผมอะ
ละเมิดเรื่องอะไรครับ
เอาแล้วมายกบัตรประชาชนให้ชาวบ้านเขาดู
ของพี่ใช่ไหม
เอ้าก็ถามมาตรงๆแต่ถามมาตรงหน้าผมนี่ ตำรวจคนนี้มึนจริงๆร้อยตำรวจเอก
ไม่ได้มึน ผมยังไม่เสร็จครับไม่เสร็จธุระ
ไม่ต้องทะเลาะกันเราคุยกัน
ยังไม่เสร็จธุระ
เนี่ยเห็นไหม
ไม่เสร็จธุระผมดูก่อน
ก็ดูก่อนแต่ไม่ได้มามึนยกใส่กล้อง
เอ้าผมถามว่าของพี่ใช่ไหม
ก็ของผม เป็นตำรวจแล้วเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
จะเหตุได้ไงผมถามของพี่ใช่
โอ้ ผมรู้นะว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ร้อยตำรวจเอก ผมถามมาบัตรลูกน้องคุณก็บอกว่าให้ไปเอามา ไหนคนอื่นไม่เห็นจะติดอ่ะ หาเรื่องอย่าประจานผม
ผมไม่ได้หาเรื่องประจานคุณ
คุณน่ะกำลัง
ผมอยู่นะ
หมิ่นประมาทยังไงหมิ่นประมาทยังไง
ก็ผมประจานคุณน่ะ
ก็คุณยกบัตรประชาชนผมใส่กล้องใช่ไหม
ผมประจาน
เอาโอเค
ตอนไหนอ่ะ
เอาโอเค เอา
คือพี่ดูอย่างเงี้ยนะแล้วก็บอกว่าใช่ไหม
ผม
ก็ใช่ของคุณไหม
<laughs>
มันเป็นบัตรเขากล้องเขากล้องเขาอ่ะ
เอ้ย
ผมไม่ได้ลงด้วยก็ผมเป็นกล้องเขาอ่ะ ก็นี่ผมตรวจสอบเสร็จแล้วตรวจสอบ
เก็บไว้ แค่นั้นแหละ
เ
พี่แต่พวกคุณใจร้อน แม่ผมก็เสียงดังเลยดิผมก็เสียงดังได้ ผมเสียงดังไม่ได้
เดี๋ยวผมถามพี่นะถามไม่เฉยนะคือพรรคใหม่ พรรคการเมืองไม่ผมเพิ่งรู้เพิ่งเห็นผมอยากถามว่ามันเป็นพรรคการเมืองใช่ไหม จุดประสงค์เรื่องหาเสียงนี่คือการมาไลฟ์สด
อ๋ออันนี้ คำพูดอย่างนี้คุณก็พูดได้เหรอ
อ้าวผมถามไม่ได้เหรอพี่
โอ้โห ถ้าผมจะหาเสียงโดยการไลฟ์สดด่านมันไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็พูดหาเรื่อง ถ่ายด่านแล้วมันได้คะแนนเสียงยังไง
ผมจะทำบันทึกจับกุม
ได้ <laughs> เอา ได้เดี๋ยว เดี๋ยวว่ากัน 10 ตำรวจนะถ่ายรูปผมนะ เอารหัส608อย่าลืมโพสต์ด้วยอย่าลืมโพสต์ด้วย นะน้องนะอย่าลืมโพสต์ด้วยนะ อย่าลืมโพสต์ด้วยแชร์ไปด้วย แชร์ไปด้วย เพราะน้องเข้าแล้วเกินแชร์ไปด้วยน้อง ยกบัตรประชาชนผมใส่กล้อง อ๋อ ทำอะไรผิด เดี๋ยวนะ ตรวจสอบกันเป็นเรื่องปกติครับถ้าเป็นเรื่องธรรมดา นะฮะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง นะครับเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะพี่ ครับผม ขออนุญาตเข้าห้องน้ำ ผมจะเข้าห้องน้ำขอ เอ้าเข้าห้องน้ำไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ นี่ไงเขาบอกว่าเข้าได้ นี่ไง ร้อยตำรวจเอกเนี่ยเอาแล้วผมปวดเยี่ยว ผมปวดเยี่ยวไง ก็นี่ไง ผมจะเข้าห้องน้ำไม่ได้เลยปวดเยี่ยวอ่ะ
ตรงนี้มันที่ส่วนบุคคลนะพี่นะผมไม่ให้ผ่าน
โอ้ยมันเป็นสถานที่ราชการไม่ใช่เหรอ
มันสถานที่แต่มัน
ไม่ใช่ผมปวดท้องเยี่ยวผมปวดท้องเยี่ยว
เชิญพี่
นะ แล้วมันห้ามยังไงอะคนปวดท้องเยี่ยว
ผมไม่ได้ห้าม
เอาไปเยี่ยวนะครับตำรวจเดินตามเป็นทวนเลย นะครับต้องปิดประตูนะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัวผม โอเคนะฮะต้องปิดประตูครับ ไม่งั้นไม่ได้ นะครับเขาบอกเขาไม่อนุญาตก็คนนี่มันห้องน้ำ ที่บริการประชาชนนะครับ ของถุง เห็นไหม คนมันปวดเยี่ยวอ่ะ เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัว ก็ไหนบอกว่าป้อมเอาไว้บริการประชาชน เนี่ยพยายามเก็บของตึ๊บตับตึ๊บตับ ห้องน้ำ นี่นะฮะเยี่ยวจริงๆนะฮะมาเยี่ยวจริง โอ้โหถ่ายแม้กระทั่งออกจากห้องน้ำ อะไรของหนูเนี่ย
ก็พี่ถ่ายกระทั่งพี่เข้าห้องน้ำ
โอ้โห สุดยอดเลย
เชิญครับเชิญครับ
608ได้เก็บภาพแล้วโพสต์ด้วยนะ
เชิญครับ พี่ให้โพสใช่ไหม
โพสต์ไปเลย
โอเคครับ
โพสต์ไปเลย
ถือว่าจบอย่างนั้นนะ
มันจะถือว่าจบได้ยังไงอ่ะ
โอเคครับพี่บอก
ผมไม่ได้อนุญาตให้เขาถ่ายตั้งแต่แรกแล้ว
ก็พี่บอกให้โพสได้เลยไง
เอ้าก็นี่ไงก็โพสต์ไป ถ้าคิดว่านี่ก็โพสต์ไป นะ ไปหัวหน้าเราเดินทาง
ใจเย็นๆ
ฮะ ก็ไปเยี่ยมมาแล้ว
เดี๋ยวรอรถเดี๋ยวตามมารอที่รถก่อน
แนะนำทีมงานหน่อยแค่นั้นเองแล้วนี่อย่างที่เราคุยกันอย่างที่เราคุยกัน
ฮะ
ครับไม่มีปัญหาครับ
เล่นอย่างนี้ก็
จัดแต่งอุปกรณ์ส่วนควบครับระบบช่วงล่างช่วงล่างเนี่ยลดจาก ลงจากเท่านี้ ยกสูงเพิ่มขึ้นตอนนี้เขาไม่ยก
เอานะฮะอันนี้ให้เกียรติหัวหน้าพรรคนะครับ นะ ให้เกียรติหัวหน้าพรรค แต่มายกบัตรประชาชนผมใส่กล้องเนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าจะใช่ ก็ว่ากันไปตามนั้นแหละครับนะ พวกเราก็ไม่มีอะไรเพราะว่า ตำรวจหนึ่งไม่ชัดเจนกับเรื่องที่ปฏิบัติหน้าที่นะฮะ โอเคนะครับผมขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับ แชร์ไปครับพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ